นี่ค่ะ ชีวิตที่อันตรายของการทำ ทำนานะคะ ทุกวันนี้ ชาวนา จะ มักง่ายในการ ปลูกนะคะ การปลูกข้าว ก็จะฆ่าหญ้านะคะ ฆ่าหญ้าแบบนี้ก่อนดูสิคะ สารพิษมันจะไปไหน มันก็ตกค้างอยู่ใต้ใต้พื้นดินนี่แหละ สุดท้ายเราก็เป็นคนกินเข้าไปนะคะ ดูนะคะ เนี่ยตอนนี้หญ้ากำลังตาย ฉีดได้วันสองวันได้หญ้าตายเลยนะเนี่ย ดูนะคะ ดูดูดู เป็นทั่วอาณาบริเวณเลย สารตกค้างก็อยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ในใต้พื้นนี่แหละ หญ้าตายเป็นหย่อมๆนะคะ ตายเป็นหย่อมๆแต่ตาย ไม่มีหญ้าจริงๆ ก่อนที่เขาจะหว่านไถลงไปเนี่ยคือไม่มีหญ้าจริงๆ เพราะหญ้ามันเป็นเอ่อมันโดนยาฆ่าแล้ว โดนสารพิษแล้วนะคะ แต่สารพิษนั้นก็ตกค้างอยู่ใต้ดิน เวลาเรามาทำนานะคะ เวลาได้เอ่อ ผลผลิต เราก็กิน สารพิษเข้าไปนี่แหละนะคะ นี่คือการ ฆ่าตัวเองทางอ้อมหรือเปล่าไม่รู้นะ ทุกวันนี้ ทุกอย่างสารพิษเต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะ เห็นนะคะ ดูดูดู โอเคค่ะ